นี่ลูกเฮ็ดเด้อเนี่ย โอ้ย เป็นรถพุ่นน่ะ อืม น้ำเฮาหมดเด้อนี่ อืม อืม น้ำเฮาหมด เอ่อ โอ้ย เฮ็ดสามสี่ร้อยตุกพุ่นแล้วบ่น้อยๆเด้ แถวนั้นก็แม่นน้ำเฮาหมด ตัวนี้ก็แม่น อืม ตัวนี้ล่ะบ่แม่น นี่ โอ้ย ได้แหงลูกสาวกับหลานชายเฮ็ด นี่ ลูกว่าดีก็ไปเล่นกีฬา หรือก็ฟิตเนสซั่นนี่ แม่นบ่ลูก เอาบักลี่สองไอ้น้องเขาเจ้า โอ้ย เฮ็ดเวียกเป็นเด้สาวหนุ่ม ระวังหนีบมือเด้อลูก ยกโป้ดู หันใจแฮงทั่วท้องอยู่บ่ <laughs> อยู่ ซั่นล่ะบ่ช่วยพ่อ
บริหารกล้ามเนื้อของ
โอ้ พ่อนี่เมื่อยหลาย พ่อนี่เจ็บเบิดแขนแล้วนี่ โอ้ย ตัวสิหมด นั่น ค่อยเด้อนายเอ้ย แตกซั่นซะล่ะเด้อ <laughs> โอ้ย บักลี่ยังขนอยู่ในพู้นบักลี่ หมดน้ำเฮาน่ะ อือ สองแก้วพู้น แก้วหนึ่ง ยังเหลือตุกเป่าอยู่พู้นอีก อ้าว สิ้นก็สิเคลียร์ทางนี้น่ะ <laughs> ระวังหนีบมือเด้อลูกเด้อ แล้วก็มาให้กูนี้ อันหนีบมือล่ะ ยิ้มได้แหม เฮ็ดเวียกบ่ยิ้มบ่หยังเว้ย <laughs> ยิ้มบ่ออก <laughs> ฮะ
นี่แหละ คนคนอื่นที่ตายแล้วบ้านเนี้ยเอาคนลงอีก เออเอาลงอีกอุ้ยตายละ
เออ <laughs> เออ เอาลงก็ค่อยเอาลง เดี๋ยวก็แล้ว เมือบ้านเอิ้นบักนี่มา โอ้ย โอ้ ม่วนกว่าขี่รถถีบอีก เอิ้นว่าลูกข้อย
เดี๋ยวมาเอาขึ้นก่อน
ครับ
ดิ้งลอง
รู้จักจัดเด้อเดี๋ยวนี้ เห็นบ่ โอ้ เอาขึ้นแล้วไปจับเฮ็ดหยัง มันสิมาตันทางย่าง
เอาเดี๋ยวนี้